สวัสดีครับผมวิเชียรถมจอหอผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในแปด อเจนดาในการพัฒนาอาชีวศึกษาในข้อที่ สี่ การพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพและกำลังคนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียนภายใต้การขับเคลื่อนของสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพเพื่อให้ทุกสถานศึกษาได้จัดตั้งศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาทุกแห่งเพื่อให้มีบทบาทในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะในการเป็นผู้ประกอบการซึ่งนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปสามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็เป็นแนวทางในการสร้างอาชีพสร้างรายได้โดยมีเป้าหมายในการที่จะพัฒนาศักยภาพในระหว่างเรียนหรือทำงานในการที่จะให้นักเรียนศึกษาเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษาอย่างสม่ำเสมอต่อไปผล สะท้อนจากการดำเนินโครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคนิควังเย็นของเรานะครับเราก็จะมีการเรียกว่าระดมความคิดของทีมงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการของเราโดยเฉพาะหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะและคุณครูที่ปรึกษาธุรกิจและรองผู้การหลายๆฝ่ายที่เราจะ เรียกได้ว่าเราจะมาระดมความคิดร่วมกันในการที่จะวางแผนในการที่จะทำไงให้เด็กของเรามีการเป็นผู้ประกอบการที่ดีเราจึงมีการอบรมจัดอบรมในการเขียนแผนธุรกิจเมื่อเราเขียนแผนธุรกิจแล้วเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกซึ่งมาเป็นให้ความรู้ในการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นเจ้าของธุรกิจในการเขียนแผนธุรกิจและแหล่งเงินทุนเราจึงได้ประกวดแล้วก็ตัดสินได้สามแผนธุรกิจ แผนแรกเนี่ยธุรกิจขอไข่นะครับแผนที่สองธุรกิจข้าวเกรียบเห็ดฟางและแผนที่สามธุรกิจข้าวเม่าสามสหายซึ่งทั้งสามแผนนี้เราก็จะให้ทุนนะครับในการที่จะให้เขาไปดำเนินการซึ่งวิทยาลัยเทคนิควังเย็นของเราก็ทั้งผู้บริหารทั้งคุณครูก็มีส่วนในการที่จะผลักดันน้องๆเหล่านี้เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการที่จะดำเนินธุรกิจของเขาเองนะครับจะเห็นได้ว่านักเรียนสาววิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นของเรานี้มีความรู้มีความสามารถมีทักษะในการที่จะเป็นผู้ประกอบการนักเรียนนักศึกษาก็จะนำองค์ความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการไปประกอบวิชาชีพไปเผยแพร่ให้กับชุมชนนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่มาอบรมจากผู้ประกอบการวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นของเราและประสบความสำเร็จในอนาคตซึ่งเชิงประจักษ์เลยทีเดียวครับ